สวัสดีครับ ผมอาทิตย์จาก HOME PILE ครับ วันนี้เราเข้ามาตรวจไซต์งานที่กำลังทำการติดตั้งเสาเข็มไอไมโครไพล์ขนาด 18 เซนที่นี่โครงการ Perfect ร่มเกล้านะครับ ใช้เสาเข็มจำนวน 16 ต้นด้วยกัน ตอกด้วยเครื่องตอก Mini Hybrid ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าตอนนี้น้องทีมงานกำลังทำอะไร อยู่ตรงนี้เลยครับ ก่อนเข้าไปตรงนี้คือเสาเข็มที่เราใช้ในการติดตั้งนะครับ นี่เป็นเสาเข็มไอไมโครไพล์ขนาด 18 เซนซึ่งเป็นตัวคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ที่นี่ใช้เป็น เหล็กเสริมที่เป็นเหล็ก DB เหล็กข้ออ้อยนะครับ ตลอดความยาวของเสาเข็มเลย ผลิตด้วยโรงงานมาตรฐานที่เป็นมอก.นะครับ ตรงนี้เสาเข็มเต็มขนาดนะครับน้ำหนักเทียบเท่ากับตัวมอก.เลย ซึ่งจริงๆ สามารถใช้มอก.ได้นะ เรามีทั้งเทียบเท่ามอก.และมอก.ครับ ด้านหลังนะครับ ตอนนี้น้องทีมงานกำลังทำการติดตั้งเสาเข็มอยู่ เดี๋ยวไปดูกันว่าขั้นตอนในการติดตั้งเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วด้านหลังเจอปัญหาอะไรบ้างไปดูกัน ระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ทีมงานหน่อยดีกว่าครับ น้องโบ้ครับ สวัสดีครับ น้องโบ้เป็นหัวหน้าไซต์งานนี้นะครับ ตอนนี้เรามาติดตั้งเสาเข็มที่นี่จำนวนกี่ต้นครับ
จำนวน 16 ต้นครับ
16 ต้น
ใช่ครับ
ความลึกของเสาเข็มที่เนี่ยลงไปกี่เมตรครับ
ความลึกอยู่ที่ 18 เมตรครับ ทาง
ตอกเช็คโบเขาไหม
ไม่เช็คครับ ทางเจ้าของบ้านเอาแค่
ไม่เช็ค
18 เมตรครับ
เอาแค่ 18 เมตร
ใช่ครับ แล้วก็ใช้เหล็กส่งลงไป 50 เซนครับ
อ๋อ ก็คือตอกไป 18 เมตรความลึก 18 เมตรแล้วเนี่ย แล้วก็ตอกจมลงไป 50 เซน
ครับ ครับ
อ๋อ ซึ่งลูกค้าไม่ได้ตอกเช็คโบเขาเนาะ
ครับ
โอเค ทีนี้ก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขในการบริการนะครับ ระหว่าง ทางบริษัทกับลูกค้านะครับ ว่าลูกค้าต้องการความต้องการแบบไหน เพราะปกติแล้วเนี่ยเราจะตอกและเช็คโบเขานะ แต่ไซต์งานนี้ลูกค้าขอแค่
18 เมตรครับ
18 เมตร ซึ่งเราทำได้
ได้ครับ
คิดนาน เราคิดนานหน่อยครับปกติเราก็ตอกเช็ควอลทุกไซต์งานเนาะ
ใช่ครับใช่
ครับผมแล้วนอกจากนั้นไซต์งานนี้ ติดปัญหาอะไรไหมครับ
จะมีก็แค่ต้นตรงนี้ครับ
ต้นตรงนี้
ที่ต้องใช้กระสอบทรายรองครับ
อ๋ อที่มีกระสอบทรายรองครับ
เพราะว่าทางผู้รับเหมาเขาเปิดพื้นปูนออก
ครับคือมันก็เลยเป็นโพรงอยู่ด้านล่างจริงๆแล้วมันคือพื้นระเบียงใช่ไหม
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
เพราะว่าตอนที่ผมเข้ามาสำรวจใช้งานนะครับมันเป็นพื้นระเบียงเดี๋ยวเราไปคุยกันตรงนู้นว่าพื้นระเบียงเป็นยังไงส่วนตรงนี้เดี๋ยวให้น้องทีมงานเขาทำงานต่อนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ ไปดูตรงนี้กัน ตรงนี้นะครับเมื่อสักครู่ที่เราคุยกับน้องทีมงานไว้ว่า ตรงนี้มันคือมีส่วนที่มีปัญหาด้วยเดี๋ยวมาดูกัน ตรงนี้นะครับถ้าพื้นเก่าเนี่ยดูพื้นเก่านะครับปุ๊บ ตรงนี้เนี่ย เป็นระเบียงเก่านะครับแล้วก็ทางผู้รับเหมาเนี่ยได้แยกออกนะครับแล้วก็สังเกตด้านล่างเนี่ยเป็นโพรงเลยนะครับกลับมาภาพเดิมผมอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งสังเกตดูว่าจากพื้นบ้านเดิมเนี่ยฮะระดับพื้นดินเดิมเนี่ยดูจากด้านข้างตรงนู้นเลยระดับพื้นดินเดิมนะครับกลับมาที่พื้นด้านล่างนะครับสังเกตว่ามีรอยน้ำขังด้วยคือใต้พื้นระเบียงตรงนี้นะครับมันยุบลงไปนะครับแล้วก็พอตอกเสาเข็มเนี่ยเวลาตัวเครื่องเข้ามาเนี่ยมาตรงนี้มันต่างระดับครับก็เลยต้องใช้กระสอบนะครับในการปรับระดับให้ตัวเครื่องตั้งอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ตอกเสาเข็มลงไปนะครับซึ่งจะบอกว่าตรงนี้เวลาถ้าไม่ได้ลงเสาเข็มเนี่ยหรือใช้เสาเข็มสั้นอ่ะมันก็จะทรุดแบบนี้นะครับซึ่งรอบๆเนี่ยถ้า ไม่ได้ปรับดินเนี่ยก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยนะครับฉะนั้นเวลาทำระเบียงลาซักล้างเนี่ยถ้าไม่ลงเสาเข็มลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะต้องระวังไว้ด้วยคำนึงไว้ครับ และนี่คือการเข้าตรวจใช้งานที่กำลังทำการติดตั้งเสาเข็มไอไมโครไพล์ขนาด 18 เซนด้วยเครื่องตอก Mini Hybrid นะครับเครื่องตอกที่ทำงานด้วยไฟฟ้าเสียงเงียบสำหรับท่านที่สนใจครับก็ติดต่อได้ที่เพจ HOME PILE INTEGRATE นะครับ Channel YouTube HOME PILE INTEGRATE TikTok HOME PILE INTEGRATE แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ